วันนี้ EP2 1แล้วหนูชื่อว่ามิลาโกะจังนะคะ หนูนะคะจะมา วันนี้หนูจะมาพาทุกคนมาดูการแสดงของหนูค่ะ วันนี้หนูจะ มาหารุ่นพี่ วันนี้หนูจะมาทำละครค่ะ วันนี้หนูจะไปหารุ่นพี่ที่โรงเรียนเก่าของหนูนะคะ เขาหล่อมากเลยค่ะ ไปกันเลย ชื่อว่า สวัสดีครับผมชื่อว่าทันจิโร่นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะมา หาน้องของผมเนาะเพราะว่า แต่ว่าทุกคนอาจจะดูไม่ออกว่าผมเป็นผู้ชาย เพราะว่าผมเนี่ย ดูลักษณะผมดูเหมือนผู้หญิงใช่ไหมครับ แต่ความจริงผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมเป็นผู้ชายนะครับ ผมไม่ใช่ผู้หญิง แต่ว่าเราก็จะมาเปลี่ยนตัวลักษณะให้เราดูเหมือนผู้ชายกันครับ ทุกคนจะไม่ต้องมาล้อผม ผมว่าผมต้องตัวประมาณนี้แหละครับ ถึงเขาจะไม่ล้อผม เดี๋ยวนี่ไงเหมาะกับผู้ชายแล้วครับ วันนี้ผมจะไปโรงเรียนนี่ครับชุดอยู่บ้านของผมวันนี้ ผมก็จะไปโรงเรียนกันนะครับ แต่ก่อนแรกเราจะต้องไปหาน้องของเราก่อน น้องของเราอยู่ไหนนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับเนี่ยว่าน้องของผมอยู่ไหนไม่รู้เลย มีใครเห็นมิลาโกะของผมบ้างไหมครับ น่าจะไม่มีใครเห็นนะครับ แต่พี่ชายของหนูแล้วนะคะกำลังแข่งฟุตบอลอยู่เอาโน่ สู้ๆนะคะพี่ชายสู้ๆสู้ๆค่ะ ทุกคนคะวันนี้หนูได้ใส่กระโปรงที่พลิ้วสว่างมากเลยนะคะ หนูหน้าตาไม่น่ารักไหมคะเนี่ย ชุดนี้ก็เซ็กซี่ไหมคะ ดูสิคะหนู มีทั้งเอวสะดือแล้วก็ กระโปรง สั้นๆกระโปรงก็พลิ้วมากค่ะ ตอนนี้พี่ชายหนูแข่งบาสอยู่สู้ๆค่ะ หนูก็สามารถปรับให้หนูตัวสูง